สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีเอฟซีใหม่ เอฟซีเก่า ท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ คือเก่าค่ะ มื้อนี้กรรณิกาชาแนล พาเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง นี่บรรยากาศก็อึมครึม ฝนสิตกค่ำคือจังใดดอกค่ะ ก็ก่อนสิไปหาเห็ดเนาะค่ะ สาวกรรณิกาก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อค่ะ ที่อวยพรวันเกิดให้สาวกรรณิกาเนาะค่ะ ล้นหลามอีหลีคำทุกอันคำอวยพรเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับ
จั่งใดกะให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงคือกันแหละค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เช่นกันกับสาวกรรณิกาเนาะค่ะ มื้อนี้วันที่ 16 กะให้หมานๆ สุผู้สุคนเด้อค่ะ ไป
ครับ สวัสดีครับ มา เอาก่อนพี่น้อง เอาก่อนจักจุ่ม ไป
เอาก่อนจักจุ่ม
แม่น
จุ่มได้ล่ะ
เห็ดผึ้งหวานครับ นี่ เห็ดผึ้งหวาน จุ่มแรกครับ สามดอก นี่
หวานเฮาก็หมานบักอย่างคักเนาะ
แม่น
มื้อนี้สิเป็นจังได
สิหมานอีหยังแหน่มื้อนี้ครับ
สิหมานเห็ดหยังแหน่เนาะค่ะ มา
ผึ้งตองเลย
ผึ้งหวานค่ะ
ผึ้งหวานบ่
แม่น
โอ้ย งามครับนี่
เห็ดหลักๆ มื้อนี้ก็สิเป็นเห็ดผึ้งหวานคือเก่า แม่น เด้อพี่น้อง
ดอกนึงครับ ไป ดูดิ
พี่ดอก
เฮ้ย สอง ลูกชายว่าแกงเมื่อวานเนาะ
คือไตไก่
คือไตไก่พี่น้อง มันก๊อดก๊อดก๊อด
ก๊อดก๊อด
เห็นไหม
แซ่บค่ะ
นี่ครับ
เป็นจุ่ม
จุ่มงามๆเลยเนาะ
เป็นจุ่มเลย
สองดอกครับ ถืกฝนก็ยังแข็งดีอยู่พี่น้อง
แม่น จุ่มๆเนี่ย
หลายคักเนาะ ดูหน่อย
รู้สึกว่าฝนทางนี้สิแห้งเนาะ แห้งกว่าทางบ้าน
แม่น น้ำหงเลย
ก็พี่น้อง เมื่อวานเอาคัก ทางบ้านก็พอลินๆนะคะ
แดงครับ
ขาใหญ่เนาะ
เห็ดมื้อนี้ก็สิเปื้อนดินเด้อพี่น้อง
เปียก
เปียกครับ บรรยากาศบ่ทันแจ้งอยู่
อาจจะมานอมแมม
มืด
มอมแมมนิดนึง
กอแดงครับ แดง
เห็ดผึ้งหวานค่ะ
หวานครับ
โอ้ยน้ำกระคุ
โอ้ย น้ำกระย่อยพี่น้อง
มันเป็นจะได้ล่ะ ดีอยู่เดี๋ยวนี้
ดีอยู่ ผึ้งต้องครับบัดนี้ เก็บเห็ดผึ้งครับวันนี้ เราจะมีดีไหม
<laughs> เอาสิมีหลุ่นบ่
มีหลุ่นบ่คือมือว่านครับ ผึ้งหวาน
แม่นอีหลี
สี่
เป็นก้อนเลยปวกตาบ่นี่
แมน ปวกตาบ
โอ้ย
อุ้ยขา
โอ้ยขาบ่อย่างอวดเลย
ใหญ่ๆเลยพี่ผึ้งหวานครับ หวานล้วนๆครับวันนี้
โอ้เห็ดผึ้งเขาค่ะพี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาครับ งามๆเลย
โอ้ย
กำลังจุ่ม
กำลังขึ้นใหม่
งามๆเลย ผึ้งหวาน ใครเนี่ยอยู่มื้อนี้อากาศบ่เอาคือมื้อวานพี่น้อง
เย็นเปียก
สองหรือสาม
สองสาม
สาม เขางามๆเลยครับ
ของแสบค่ะพี่น้องหัวหยองพี่มีอีกสองทางพี่
อีกดอกนึงครับ
กำลังเริ่มออกใหม่งามๆเลยค่ะเอาพี่
เฮ้ย
เข้าได้บ่ จะเห็นบ่เห็น
เห็น
นั่งบังต้นไม้อยู่ นี่ของแสบของนัวมาแล้วพี่น้อง นี่แหละเห็ดที่ตามหา
เห็ดแดงครับ ตัวแดง
นี่ข้างหลังเป็นเห็ดน้ำหมาก
เห็ดแดงครับ จิก
นี่พี่น้องเห็ดเผิ่งขมิ้นเจ้ากนิกาแต่บ้านนี้เขาเอิ่นเห็ดเผิ่งไข่เด้อค่ะ
นี่
แล้วแต่ละบ้านเอิ่นบ่คือกันเบิ่งหูยงามคัก
อุ้ย งามอยู่พี่น้อง
ดอกบักใหญ่เลยนี่
ไข่ขาวครับ ไข่ขาวครับ
จุ่มงาม
นี่ครับ จุ่มหนึ่ง แดงครับ
อีกแล้วของแซ่บ ผึ้งเขาค่ะ
ดอกเดียว เห็ดกออีก กอแดง
ไข่ขาว
ไข่ ถือฝนพี่น้อง
โอ้ย
เห็ดมื้อนี้ก็ตามสภาพครับ
นี่ตัวนี้ก็มกปนพอดีเลย
เห็ดผึ้งหวานครับ ฝนบ่ตกไข่ใส่เขาพี่น้อง
ที่งามค่ะ
กอแดงครับ ดอกงามดอกขี้ลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่าฝนตกครับ
โอ้ขี้ลายดอกเขาเหลือกแต่ว่ามันม่อมฝนซื่อ
แม่น หวานดอกยังไง
ข้างใต้นี่เอ้ย
ขี้ดินเต็มเลยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหยังเด้อขี้ดินพี่น้อง
ต้มเออ ถึงเขาค่ะ เปียกฝนนี่ขมิ้นใหญ่เฮา
งามคักเลยพี่น้อง
แซ่บแซ่บเลยนี่
หวานครับ
ข้างกันก็เฮ็ดผึ้งเอา
ติดแดงครับ
ติดกัน เฮ้ยเกิดในขี้ดิน
เนาะ
นี่ตับหนึ่ง
ตามหนึ่งสีดอกครับ จุ่มขมิ้นครับพี่น้อง
ขาวอ้วน
จุ่มไม่เคยขาวครับ สีเขียว แดงครับ
มนออกหลอก
มนถูกดอกเปื้อนถูกดอกพี่น้อง
<laughs> เกลือขี้ดิน
เดี๋ยวเริ่มออกแล้วพี่น้อง หวานครับ
เป็นจุ่ม
โอ้ยไปจิ้มเลยพี่น้อง สองดอกครับ สามพุ่น นี่ครับพี่น้อง
ตับหนึ่ง
ตับใหญ่ๆเลยโจมเป็นเงามาเลยพี่น้อง เห็ดแสบเห็ดหวาน พอแล้วพอแล้วพี่น้องเห็ดปวกขาว นี่ โอ้ยน้อยๆบ่เป็นหยังครับอุ้ยน้อยบ่
นี่
อุ้ย
มันเป็นเห็ดปวกขาวหรือเห็ดปวกจิก
นะ
โ
อุ้ยกำลังขึ้นงามๆเลย
อ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วในที่สุดในที่สุดในที่สุด
พอแล้วพี่น้องอุ้ย นี่ หมู่หนึ่งพี่น้องหมู่หนึ่ง
ปลดล็อกชีวิตฉันแล้ว
อุ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
งามคัก
นี่พี่น้อง
เจอแจ็คพอตแล้วน้อง
สาวกรรณิกา ดีใจแห้งครับ
โอ้ย สุดยอด
บ่เคยได้เห็น งามๆจังซี่ อุ้ยเอาเลย
เอาเลยเด้อ เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่
นี่12ครับ
มีแหงขิงแล้วพี่น้อง
อุ้ยนาง12ครับมื้อนี้
เดี๋ยว ห้า
งัดไว้ทีเดียวเลยนั่นละ อุ้ย นี่ หวานเลยพี่น้อง เขาเอื่นเห็ดปวกหยัง
ย่านเป็นเห็ดปวกจิกอยู่บ่แม่นเห็ดปวกขาวดอก
บ่ แม่น เนาะปวกขาวสีใหญ่กว่านี้
ปวกจิกอันยามนี่ก็ออกเป็นหมู่คือกัน
อุ้ย
ขายาวๆเนาะ
ขายาว
บ่ได้หมดเด้นี่
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง เอาที่เอาได้พี่น้อง
ขาดก่อน
ขายาวแฮง
ดูมันยาวค่ะ ขายาวแฮงค่ะ ให้บ่าวสุวิทย์ลองไงดู แล้วก็นี่ก็รู้สึกว่าขามันขาดอยู่แบบลึกแฮงนะ เสียดาย เพื่อสิพ้อ เพื่อระวังหักเด้ เห็นบ่ตัวนี้ยังบ่ทันขึ้น
ฮึบ นี่ เอาเลย เอา ดึงได้เลยป่ะ นั่นละ โอ้ นี่ ฝีมือครับ
โอ้ย ตัวนี้ขึ้นบ่ได้
ฝีมืองัด
นะ
ได้หมด
ขามันเหลืออยู่พี่
นอน เป็นหมู่เป็นกองสีของพี่น้อง เป็นตาสะอ่อน ได้หลายได้น้อยบ่เป็นหยังครับ ให้แต่พ้อ
แม่น ว่าแต่พ้อนี่คือปลดล็อกแล้วเดี๋ยวนี้แบบหา
แม่น
หามาจนว่าแบบ
อยากพ้อกระสุนจังซี่นะ
อยากพ้อ
หัวดำๆจังซี่แหละพี่น้อง หัวแดงก็พอแล้ว เหลือแต่หัวดำ
มันเลยสิหัก
เห็นมั้ย อ๋อ จุ่มๆเลยมึงบัด
ที่แรกคิดว่าพ้อเห็ดปวกแดง เห็นบ่าวสุวิทย์ฮ้องว้ายเลย แล้วก็นี่กาแล่นจนว่าบาดนี่ เดี๋ยว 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 จะได้จะมาปวก
นี่พี่น้อง
สวยๆ ปลดล็อกแล้ว เจอแล้ว ไป
งามพี่น้อง ไป ตองครับ
มีกันสามดอกเลยเนี่ย แข็งดีครับ เอาใหญ่
ๆ สาดครับ นี่หยังอะ นี่หยัง จูดบั้งไฟบ่
เออ บั้งไฟใหญ่
มา อู้ย พี่น้อง
บั้งไฟใหญ่ บั้งไฟใหญ่
อู้ย เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ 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 บั้งไฟตาดพี่น้อง บั้งไฟตาด
บั้งไฟตาด
เดี๋ยว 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 บั้งไฟตาดใหญ่ครับ
เอาบ่
เอาเลย อุ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลย
นี่
นี่
พัวเป่าแมงออก แสดงออก
หวาน อ่ะ เกลี่ยดินออกมึง ไงบ่
เพียงเดียวเห็นอยู่เนาะ
จุ่มเห็ดไข่ขาว แม่นบ่
ไข่ขาว ขาวแฮงอยู่ โอ้ย แต่ข้อมันบ่สมประกอบว่ะ
น่ะ ขนาดบ่เป็นหยังครับ ได้ใบมัน หวานงามๆ อีกดอกครับ
สะท้อนแดดเด้อค่ะ มันมืด
แม่น นี่ดอกหนึง นี่ แดงครับ กอแดงครับ มามามา
จังไดจังหวะยัง
มาพี่น้อง มาพ้อไผล่ะนี่
พ้อพี่ใหญ่
โอ้
โอ้ย สวัสดี
สวัสดีครับ
บ่ได้พ้อหลายมื้อก็เลยหลง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. แม่น
ย้อนหลัง
ปังปัง
ปัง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 
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ ให้ปังปังนั่นแหละ
ขอให้ปังปัง
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ
ไป
ยูทูบ หมานๆ ยูทูบแข็งแรงแล้วก็ขยับไปเพจ ก็ขอให้ปังทั้งสองทาง สองช่องทาง
เนี่ย
สาธุ
เพียง
ไว้ให้หมานๆ บัดนี้
โอ้ย บ่ได้สิออก
ไข่เขียวครับ
พ่วงผัวพี่น้อง เอ้ย หัวขาด ขาก็บ่ได้
เดี๋ยวจะดอกครับ ไข่ขาว
มันได้บ่ล่ะจะได้จังมันหล่ม
ได้อยู่ หล่ม
โอ้ย
โอ้ยอะ ดอกบางไง ตื่น อู้ ขางามเลย โอ้ แดง
ว่าแต่สิบ่พอ เนาะ พอแล้ว สองดอกแรก
อุ้ย มันหมู่ใหญ่ๆ เนี่ยเนาะ งามครับ
ใหญ่แฮง
ดอกนี้ครับ
ดินทางนี้คันฝนตกใส่แจบเลยเด้
โอ้ ขางามครับพี่น้อง โอ้โห ไข่ขาวครับ เนาะ ถูกต้องครับ แม่นบ่ ไข่ใหญ่ๆ เลยดอกจุ่มนี่ครับ โอ้โห และมีแต่ว่าเห็ดปวก
จะได้เป็นสิเดี๋ยวกันเด้อ
ตาบเนาะ ตาบอวบ อ้วนๆ เนียนแท้
มันหลาย
แม่นบ่ แม่น เห็ดปวกตาบ
โอ้ ปวกตาบ เดี๋ยวเขาออกก็ทันได้ ปวกตาบ
ตาบขาใหญ่
ออกคู่เลย
เห็ดแดงเหยียบเลย
ตัวนี้เป็นหยัง
มันหัก
มันเป็นเองมันเด้
แม่น
ผึ้งหวานอีกชนิดหนึ่งค่ะ
สีคือกัน
แม่น พี่มันอยู่ข้างหลังนี่อีกสองดอก
นี่ไง สองดอกครับ อุ้ย งามนะตัวนี้ โอ้ มีขี้ดินเบ่งใส่ งาม ผึ้งหวานครับ นี่พี่น้อง
เห็ดผึ้งเขา
นอนดีดๆ อาลาด้วยขาใหญ่ๆ ครับ
ขาใหญ่แฮง จะสีแค่นี้เนาะ เห็ดผึ้งขจรค่ะ เห็ดผึ้งขาว
พี่น้อง
ผึ้งหวานท้องเหลือง นี่มีสาม ไข่ค่ะ
ตองใหญ่พี่น้อง ตองบ่
ตอง
ตอง ไปกลับครับ ถอยทับแล้ว ถอยทับแล้ว
เต็มตาแล้ว
เต็มแล้วครับ เดี๋ยวออกไปจัดกะต่าข้างนอก
หลากหลายชนิด มีหมานสารพัดเห็ดเลย
แม่น
ไป ฝนจะตกห้ามหัว
ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ฝน ไป ออกไปทางผีมั้ย
ยังรับไม่อยู่
แม่น น้อยโพนนี่แหละพี่น้อง
อีกแล้ว
ใหญ่แฮงครับพี่น้อง เห็ดปวกตาดครับ ตาบครับนี่ ใหญ่ๆ เลยครับ
ใหญ่ๆ ใส่กระพริบ คนนี้เขาขอของใหญ่สองดอกอะเนาะ แต่ว่าดอกมันนั้นเป็นตุ่ม
โอ้ย ขาอ้วนเด้อ
เนี่ยมาว่าแต่
เออ
แต่เห็ดอีหยัง
ว่าแต่เห็ดเบื่อเนาะ
นั่นนะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จบคลิปนี้
<laughs> ฟ้าวพี่น้อง ฝนตก
นี่นี่นี่
นี่หมานอยู่ครับ
ก็บ่ค่อยได้ อันนี้กะต่าปานใดหรอกค่ะ หมานสู่เห็ดอยู่ค่ะอันเห็ดไข่เห็ดหยังก็อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ
แม่น
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดผึ้งหวาน ตระกูลเห็ดผึ้งอะค่ะ หลายที่สุด นี่ก็คือเห็ดปวก เฮาก็ได้หมานอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ ปวกตาดเฮาก็ได้หลายดอกอยู่ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกคำอวยพรเด้อค่ะ จั่งใดก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวกรรณิกากับบ่าวซีนำแน่เด้อค่ะ ทางช่องกรรณิกาชาแนลค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
โอ้ ของเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ฟ้าวครับ ฟ้าวออกจากป่านำแน่
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ สิได้บ่พลาดคลิปต่อๆ ไปค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปก่อนพี่น้อง